คุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่เนปาลตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่หนักทีเดียวนะครับซึ่งมีผลกระทบกับนักวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เดินทางไป เล่นที่เนปาล ไปเล่นในลีกของเนปาลยังไม่สามารถที่จะเดินทางกลับได้หลังจากที่เกิดเหตุจลาจลหนักกลางกรุงกาฐมาณฑุแม้ว่าล่าสุดทั้งหมดจะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วแต่ว่าสนามบินนั้นยังคงปิดให้บริการอยู่ จากเหตุการณ์ความไม่สงบครั้งใหญ่ในกรุงกาฐมาณฑุนะครับประเทศเนปาลกลุ่มผู้ประท้วงGenZชุมนุมเผารัฐสภาและอาคารหลายแห่งครับขยายพื้นที่ไปทั่วประเทศครับนี่ฮะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย5คนซึ่ง5คนนี้ไปเล่น ในลีกของเนปาลเป็นนักกีฬาอาชีพไปเล่นลีกอาชีพที่เนปาลมีหนิงวรัญญาศรีละอองแคทดารินปิ่นสุวรรณเบสภัทราทิพย์แสนตระกูลอุ้มอภิญญาปฏิบัติทองและบีมกาญจนาศรีสายแก้ว ทั้ง5คนก็ตกอยู่ในช่วงเวลาเหตุการณ์การประท้วงนะครับโดยเฉพาะอุ้มอภิญญาและบีมกาญจนาที่ต้องหนีเอาตัวรอดออกจากโรงแรมเพราะว่ากลุ่มผู้ประท้วงนั้นบุกเข้าไปทำลายแล้วก็จุดไฟเผาที่โรงแรม ซึ่งภายหลังจากที่หนีออกมาได้นะครับอุ้มได้โพสต์ Facebook ระบุว่าสถานการณ์แย่มากหนีออกมาได้แต่ตัวพร้อมกับโทรศัพท์และพาสปอร์ตสัมภาระที่เหลือต้องทิ้งไว้ในห้องทั้งหมด พร้อมกับบอกว่าอยากกลับบ้าน ล่าสุดมีรายงานว่านักกีฬาวอลเลย์บอลทั้ง5คนขณะนี้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเดินทางกลับประเทศไทยได้ครับเนื่องจากว่าสนามบินที่นั่นยังปิดอยู่ ส่วนคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้จากเพจ Army Military Force ครับนำมาโพสต์เอาไว้ฮะเป็นเหตุการณ์ขณะที่เครื่องบินการบินไทยกำลังเดินทางออกจากสนามบินในกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาล ท่ามกลางควันสีดำจากการจุดไฟเผาสถานที่ต่างๆรอบสนามบิน มีรายงานว่าท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันประกาศปิดให้บริการกระทันหันนะครับทำให้เที่ยวบินกว่า250เที่ยวบินหยุดชะงักมีผู้โดยสารหลายร้อยคนติดค้างอยู่ภายในสนามบินโดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลและไม่สามารถออกจากสนามบินได้ ขณะที่เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นอยู่ห่างจากสนามบินไม่เกิน1กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สถานการณ์ประท้วงที่รุนแรงครับกลุ่มผู้ชุมนุมได้บุกเข้าไปทำลายและเผาโรงแรมฮิลตันกาฐมาณฑุซึ่งเป็นโรงแรมระดับ5ดาวอยู่กลางเมืองที่เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนี่เองนะครับ เท่ากับว่ามาจนถึงวันนี้ก็1ปีกับอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเองปรากฏว่าพังเสียหายทั้งอาคาร โดยสาเหตุที่โรงแรมแห่งนี้ตกเป็นเป้าของกลุ่มผู้ประท้วงเพราะว่าถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทุจริตและการยึดครองอำนาจโดยกลุ่มชนชั้นสูงซึ่งโรงแรมนี้ยังเคยถูกบุกค้นเพราะว่าต้องสงสัยว่าไม่โปร่งใส ผลประโยชน์จากนักลงทุนต่างชาติไปตกอยู่กับตระกูลที่มีความเชื่อมโยงทางการเมืองไม่กี่ตระกูล แม้ว่าก่อนหน้านี้ครับเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมานะครับนายกรัฐมนตรีเนปาลจะประกาศลาออกจากตำแหน่งพร้อมกับรัฐมนตรีอีก 3 คนหวังคลี่คลายวิกฤตรวมทั้งยกเลิกคำสั่งแบนโซเชียลมีเดียที่เป็นต้นตอของการประท้วงแต่การประท้วงยังดำเนินต่อไปและรุนแรงมากยิ่งขึ้นมีการก่อจราจลเผาโรงเรียนโรงพยาบาลธนาคารสถานีตำรวจทำลายข้าวของต่างๆมีการปล้นสะดมบ้านเรือนประชาชนอาคารร้านค้าของทุนเอกชนต่างชาติด้วยครับ